ขนตุ๊กตานะลูก
เอานะผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมเจมี่ครับ และในวันนี้เราจะมา
ออกมาแล้ว
หมูไม่เห็นจะกินเลือดคนเลยวะ
เล่นมินิวัวกันเช่นเคยนะผมเราจะมาเอา
ขนตุ๊กตาทำให้หนูจามมันเหรอ
พวกเอ่อ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกสัตว์ประหลาดบนดาว
ใครมาฉีดยา
เอ่อโฮลานะผมมาสู้กันนะผมมา เราจะมาเริ่มกันเลย เนี่ยท่านผู้ชม เราจะมาเอาดงดง ดิงดิงแล้วก็ดังดังผมมาปะทะกันนะผม แล้วนี่อะไรเนี่ย มาที่มันเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าเออถ้าถ้าเป็นไข่เนี่ย ผมไม่สามารถปรับให้มันตีกันได้ผมผมก็เลยต้องแบบสร้างเป็นเพจลิงก์ใหม่นะผม แล้วก็ทำทำให้มันตีกันนะผม skill เหมือนเออความสามารถเหมือนกันหมดนะครับผม มาเดี๋ยวมันเลิกกันเลยผม
เออพี่พี่ นี่
นี่ท่านผู้ชม มาเพราะที่หนึ่งผมจะเอาดงดงเป็นหนึ่งอะผมเอาป้ายมันให้ดูก่อนนะ นี่เลยครับผม โจทย์ในวันนี้ คือ เอาดงดงดิงไม่ดีเอาดิงดิงดงดงดังดังมาปะทะกันนะผมคือเอาดงดงเนี่ยมาปะทะดิงดิงแล้วก็ดังดังแล้วก็เอาดิงดิงเนี่ยมาปะทะดงดงดังดังแล้วก็ดังดังเนี่ยมาปะทะดงดงแล้วก็ดิงดิงมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะงงเนาะ อย่างแรกเลยผมคือดงดงปะทะดิงดิงผมเออโดยด้วยไว้ขอมานะ อุ้ยหลบได้ว่ะ
แปดอัน สิบอัน มีอ่ะสิบสิบสิบตัว
นี่เดี๋ยวรอแป๊บ
นี่ท่านผู้ชมทำไมไม่ตี
เบคอนนะมีขายป่ะขนมปังปิ้งเบคอน โอ้โอ้อะไรอยู่ตรงนี้วะ
อ๋อท่านผู้ชมแป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้เออเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะผมที่ผมพูดไม่ดังเพราะว่าเออแม่ผมอยู่ในบ้าน เนาะ
จ้ะ
มองออกไปข้างนอกและอาทิตย์ข้างนอกจะมีเสียงรถเอาไม่รำคาญนะผม มาอีกรอบ
อืม
โอ้โห อืม โง่กันมากเลยทั้งคู่เนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยโดนละแค่จะชนะเนี่ยท่านผู้ชม
เมื่อกี้ไอ้นี่ไม่พอ
สุคือดิงดิงชนะผม รอบสองรอบสองรอบสอง รอบที่สองครับผม
สิบอัน มันวางแล้วมันก็เล่น
อืมโง่มากเลยตัวเอง เฮ้ยลงรอรอรอ อืมดี ข้อข้อดีของดิงดิงอ่ะก็คือถึงแม้ว่าอาจจะคว้างไม่โดนแต่มันก็ระเบิดได้นะผม อือ ดูบอกมากตั้ม ปิ้ว สู้กับกระชนะกันแน่เนี่ย นี่ท่านผู้ชม เอาไม่เอาไม่เอาไม่ อือหือ
เอามาเอา
ถึงแล้วท่านผู้ชมใครชนะเนี่ย
เอาเท่าไหร่เนี่ย
สุเกลดิงดิงชนะนะครับผม
สิบอัน
แล้วต่อไปครับผมคือดิงดิงปะทะดังดังครับผม ดิงดิงกับดังดังอย่างนี้
อ่ะซื้อ
มาต่อกันเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้เกือบไม่ดีเมื่อกี้น้องผมกวนนะ
เดี๋ยวเด็กอ่า
Fight นะครับผม
เอา
อีกคว้างแล้วคว้างแล้ว
เอาเอาชีสเอาอะไรอันนั้น
ปั๊ม
อ้าวไงลูก
เดี๋ยวเนยหยดมา
เอ้ยดัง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 เลยแล้วผมดังดัง
อะไรวะเรียกอะไร
เอาแซนด์วิช
ดังดังมันตบ
ก่อน
อือ
แซนด์วิชปลา
ดังดังชนะ
แซนด์วิชปลา
ใช่ไหม
แฮมเบอร์เกอร์เหรอ
แซนด์วิชก็แซนด์วิชเต้
เอาไม่ไม่ไม่
แม่ไม่รู้จักชื่อหรอกนะลูกนะเดี๋ยวลูก
โอ้ย ไม่ตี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 โอ้โห
เดี๋ยวไปดูที่เรือก่อนนะ
โอ้โหดังดังชนะดังดังตีแรงมาก
เรือเอาใช่ไหม
ใช
โอเค่ รอบต่อไปผมก็คือ
นี่ ขนมปังปิ้งเบคอนที่หนูจะเอาอ่ะ
ดงดงมาท้าดังดังครับผม
เป็นไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นสีเครื่องจาก
ดงดงไม่เปิด
เครื่องจากแซนด์วิชปลาเหรอเครื่องทำโดนัทแซนด์วิชปลา
เป็นไงไม่ดงดงมันไม่ตีวะ เออเอาใหม่ดิ เอาใหม่ครับผม ดงดงโอ้โหดงดงตีไม่โดน นี่ ปกติดงดงโจมตีแล้วมันจะทำให้แช่แข็งนะผมเฮ้ยดงดงชนะดังดัง
ปังปิ้งอย่างเงี้ยเหรอ มันมีหลอด
ฮะ
เออ
ฮะ
โรงแรมนี่แม่งก็อยู่กันนานใช่ไหม
เป็นไงท่านผู้ชม เป็นไปไม่ได้ผมชื่อว่าดังดังดังเป็นที่หนึ่ง
อยู่กันคนละเจ็ดชั่วโมงห้าชั่วโมงเงี้ย
อันหนึ่ง
เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นเลยอ่ะแปดชั่วโมงไม่ใช่เจ็ดแล้วไงแล้วหนูจะได้ทำอะไรบ้างเนี่ย เยอะเกิน อยู่แม่งเป็นวันเลยเป็นโรงแรมจริงๆ
โอ้โอ้ โอ้ อ้าวท่านผู้ชม
มีเบอร์เกอร์ไหมแม่
เอ้างงเลย
มีอยู่เหมือนกัน
เอาเบอร์เกอร์
สุคือท่านผู้ชม
สามอัน
ดงดงเนี่ยแพ้ดิงดิง
เบอร์เกอร์ที่มีไส้อะนะ
แต่ดงดงชนะดังดัง
มันเขียนว่าเบอร์เกอร์
เดี๋ยวต้องไปแกะ
ดิงดิงแพ้ดงดงตึง ไม่ดิ
เออไอเนี้ยมีสองอันเห
ดิงดิงชนะดงดงแต่แพ้ดังดัง
ขนมปังปิ้งเนี่ยอันดำๆนี่ใช่ไหม
ดังดัง ชนะดงดิงดิงแต่แพ้ดงดง
เนี่ยมาดูเอาเนี่ยอันอย่างนี้ใช่ไหม
งงเว้ย
ที่เรา
คือคลิปนี้ก็ใส่นี้ก็บ๊ายบายนะผมเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ใช่มันมีอีกอันนึงที่มัน
บาย